สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับอ่าตอนนี้ก็มาต่อกันเลยครับกับ GTR G สามสิบห้า Max ครับกับการ test ระยะไกลนะครับผมอ่าระยะไกลก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ผมเปิดโปรเจคเตอร์เพียงแค่ลูกเดียวก่อนนะเดี๋ยวลืมปิดไฟฉายครับ โอเคเปิดแค่ลูกเดียวนะ ให้ดูก่อนลูกนี้ไม่ได้เปิดนะครับ นี่ไม่ได้เปิดเปิดลูกนั้นนะครับผม มาคราวนี้เรามาดูกันเลยครับ อันนี้คือ cut off ไฟต่ำอยู่ในโหมดของไฟต่ำอยู่ เดี๋ยวผมถอยให้ดูความกว้างของเขาครับ นี่ครับความกว้างของแสง cut off กว้างสุดอย่างนี้เลย เต็มพื้นที่นะครับ แล้วก็ดูพื้นที่ดูที่พื้นครับว่าแสงเนี่ยมันจะแบบ เกลี่ยเท่าๆกันนะครับผม การกระจายแสง ลงพื้นดีมากครับผม อ่าดีมากจริงๆนะฮะ คราวนี้ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ cut off กันก่อนนะครับ เดี๋ยวขอยืนตรงนี้นะอุ้ย โอเค ตรงนี้ครับจะเห็นว่า cut off เนี่ยคมชัดสว่างนะครับ เห็น blue cut off ได้อย่างชัดเจนสวยงามมากนะครับ สวยจริงๆ cut off สวยมากนะครับผม ดูแสงสีขาวนวลนะครับผมขาวติดเหลืองนิดๆนะครับ แสงขาวสวยงามกำลังดีนะครับผม แม้ว่าผมจะถอยออกมาไกลออกมาอีก ลองถอยมาไกลๆครับ ให้เห็นเต็มๆ อันนี้โปรเจคเตอร์เพียงแค่หนึ่งลูกเท่านั้นนะครับ กับ จี สามสิบห้า Max Cut off ก็ยังสวยเห็นชัด มากๆนะครับ เห็นชัดเวอร์มากนะครับผม สุดยอดจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ ถ้ามองผ่านฟิล์มแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมกับหนึ่งลูกนะ ลองหนึ่งลูกก่อนนะครับ อันนี้คือข้างนอก นะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งดูข้างในดูบ้าง นี่นั่งดูในรถครับ โปรเจคเตอร์อยู่ทางนั้นนะครับ อ่า ผ่านฟิล์มฟิล์มหกสิบเนี่ย ก็ยังสว่างเห็นชัดอยู่เห็น blue cut off ด้วย ผ่านฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยังเห็น blue cut off ครับ สวยงามนะครับ ผมสวยมากนะครับ โอเคนะ อันนี้คือ ผ่านฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งข้าง ยังสว่างเหลือๆนะครับ ผมเหลือๆเลยนะครับ โอเค โคตรเจ๋งบอกเลย กับโปรเจคเตอร์ จี สามสิบห้า ตัวนี้นะครับ โอเค อันนี้คือไฟต่ำเรามาดูไฟสูงครับ ไฟสูงครับ โอ้โห ไฟสูงก็ไม่ต้องห่วงอะไร เหลือกินเหลือใช้นะครับ เหลือกินเหลือใช้บอกเลย เต็มๆ แน่นๆ นะครับผม ไฟสูงดีมาก แต่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ ผมจะพาไปดู cut off ที่กำแพงฝั่งนู้นเลยนะครับ กับระยะไกลนะ น่าจะมี หกสิบถึงเจ็ดสิบ เมตรนะครับ อ่า ก็อยากรู้เหมือนกันว่าระยะไกลเนี่ย cut off จะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ความสว่างนี่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสุดยอดจริงๆ แต่สิ่งที่ผมอยากไปเห็นก็คือเลเซอร์ครับ อยากไปดูเลเซอร์ของเขามากที่สุดเลยนะครับผม น่าจะจำได้นะจากวิดีโอก่อนที่ผมบอกไปแล้วว่าเลเซอร์มันคืออะไรนะครับ ถ้าคน ถ้าคนไหนที่ยังไม่ดูกลับไปดูวิดีโอเก่าก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณจะไม่เข้าใจเรื่องเลเซอร์นะครับ กลับไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้ก่อน จี สามสิบห้า Max test ระยะใกล้ คุณจะเข้าใจว่าเลเซอร์คืออะไร อ่า คราวนี้เรามาดูตรงหน้าเราก่อนเลยนะครับ cut off ระยะไกลไม่พลาดเบอร์ ยังเห็นเป็นเส้นสวยงาม blue cut off ออกเยอะมากนะครับ อันนี้ระยะไกลนะ จะถามว่าไอ้เส้นเลเซอร์ที่ผมว่าก็ยังพอเห็นอยู่ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี่ยเนี่ยตรงนี้ครับ ก็ยังเห็นอยู่นะ แต่ว่าเห็นบางแล้ว แต่นี่ก็ยังว่าระยะไกล <laughs> ระยะไกลนะครับผมอ่ะดูตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้เห็น เนี่ยครับ นี่นี่เส้นขาวๆเส้นนี้เลยเส้นเลเซอร์นะครับ ก็คือมันเป็น dual shift ด้วยแล้วก็ได้เลเซอร์ได้สามอย่างเลยนะครับ สุดจริงๆบอกเลย แต่คราวนี้เราหันไปดูที่โปรเจคเตอร์บ้างกับผมจะยืนติดกำแพงแล้วนะ เอามือแตะละ หันไปดูครับ ก็เห็นแค่ดวงไฟดวงหนึ่งเปิดทิ้งไว้นะครับ แล้วก็เห็นลำแสงที่พุ่งออกมาจากโปรเจคเตอร์เห็นไหม เห็นไหมครับ ลำแสงออกมาเข้มมากชัดมากนะครับผม อันนี้มันยืนไกลๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวเดินไปดูทางของแสงหน่อย ดูด้านข้างบ้าง ดูที่กำแพงตรงนี้ครับ <laughs> แสงตรงนี้ยังเห็นกำแพง <laughs> ยังเห็นเลย เห็นไหม ยังเห็นแสงเลยนะครับ มา มาดูด้านข้างบ้างครับ ดูที่โปรเจคเตอร์นะ ดูที่ดูที่แสงที่เขาพุ่งออกมาก่อน แสงพุ่งออกมาเป็นลำเห็นชัดมากนะครับ เห็นชัดจริงๆนะฮะ อ่า แล้วก็พุ่งมาเรื่อยๆครับ มาที่ตกที่กำแพงฝั่งนี้ นี่ สว่างชัดเหลือๆ cut off สวยมาก ไม่ว่าระยะไกลนะครับ สุดยอดจริงๆ สุดยอดมากนะครับผม เอ่อ ก็อย่างที่ผมเคยพูดนะในหลายวิดีโอก็คือ ช่วงหลังนี้ บี ไอ LED ทำออกมาดีมากๆนะครับ ดีจริงๆ ดีทุกรุ่นเลยนะครับผม ดี ดีจนแทบจะหาข้อติเนี่ยน้อยมากครับ ติไม่เนี่ยผม test อยู่ผมยังไม่เจอข้อเสียเลยนะ พูดตามตรงนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะ แสงที่ออกมาเห็นไหมเห็นฝุ่นได้อย่างชัดเจนนะครับ แสงพุ่งออกเป็นลำชัดเจนมาก ฟืบ นี่ สว่างเหลือกินเหลือใช้นะครับ โอเคคราวนี้เอ่อเดี๋ยวท้องแสงค่อยว่ากันนะ ผมได้ตั้งตั้งกล่องละ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายกโปรเจคเตอร์ตอนนี้เดี๋ยวลำบาก เดี๋ยวเราดู กับตอนเปิดไฟ คู่เลยดีกว่านะครับ เปิดไฟอีกข้างหนึ่งเลยครับฟึบ อันนี้เปิดสองลูกพร้อมกัน ก็เหมือนเราจำลองรถนะครับ อ่า อันนี้เปิดสองลูกพร้อมกันเลยนะ เห็นไหมครับ สว่างเต็มพื้นที่ได้อีกที่นึง เดี๋ยวลองปิดข้างหนึ่งดูครับ อันนี้ข้างเดียว ข้างหนึ่งนะครับผมไม่รู้เห็นอ่า ไม่รู้ว่าจะดูออกไหมนะ แต่ว่าถ้ายืนตรงนี้กับผมเนี่ย ผมยืนสถานที่จริงเนี่ยมันเห็นความต่างอีกเท่านึงเลยนะ เปิดอีกข้างครับ โอเค เดี๋ยวนะ ปิด เปิด เห็นไหมครับ ความสว่างที่พื้นสังเกตนะ เปิดก็ก็เข้มขึ้นมาอีกเท่านึงเลย ดู อันนี้นี่ เปิดครับ ก็เห็นชัดเจนนะครับ โอเค สว่างสองลูกติดกัน เต็มเต็ม ดูครับ คัตออฟสวย <laughs> สว่าง แสงลงพื้นถือว่าแจ่ม แจ่มมากบอกเลย คัตออฟ เปิดสองอันก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะว่าอันนี้คือข้างซ้าย อันนี้คือข้างขวานะครับ อันนี้แบบผมจำลองให้เห็นเลยว่าถ้าติดในในรถยนต์จริงๆจะเป็นยังไง นะครับผม ซึ่งไอ้กล่องโปรเจคเตอร์มันมันมีเรื่องความความแฟร์อยู่ เรื่องของคือ body กล่องเนี่ย มันจะมีฝาข้างหน้าใช่ไหมครับ มันทำให้เรารู้ว่าโปรเจคเตอร์เนี่ยในการ test เนี่ย ฝาข้างหน้านี้ก็เปรียบเสมือนฝาโคม เนี่ยครับ ฝาข้างหน้านี้ก็เหมือนเปรียบเปรียบเสมือนฝาโคมไฟรถยนต์จริงๆ ก็คือแสงโปรเจคเตอร์ต้องผ่านฝาตัวนี้ก่อนใช่ไหมฮะ ก็เปรียบเสมือนฝาโคมนั่นแหละครับ ดังนั้นพอมันผ่านฝาตรงนี้แสงมันก็ต้อง drop ลงใช่ไหมครับ อ่า คิดตามผมนะ เราก็ได้ได้คนที่ดูรีวิวก็ได้ผลประโยชน์ตรงนี้ไปนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าไปติดในรถแล้วสถานการณ์จริงมันก็ต้องผ่านฝาโคมนะครับ แต่อันนี้ ก็เทียบกับก็เปรียบเสมือนฝาโคมที่ใส แล้วก็ไม่เหลืองไม่ลายงานะครับผม เอาทำไมดับแล้ว แบตหมดแล้วเหรอ ตายแล้ว แบตหมดครับ <laughs> ทำไงดี เออ สงสัย จะได้มาถ่ายใหม่พรุ่งนี้นั่นเนี่ย วิดีโอระยะไกลนะครับ สายชาร์จก็ไม่ได้เอามา โอเคไม่เป็นไร ระยะไกลค่อยมาใหม่ละกัน โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ละกันนะครับ กับระยะไกลนะ ตอนนี้แบตมันหมดไปแล้วนะครับผม ผมก็ลืมไปว่า เอ่อ โปรเจคเตอร์เนี่ย กำลังวัตต์มันค่อนข้างสูงนะครับผม ทีนี้การกินไฟมันก็มากขึ้นนะครับ อ่า ซึ่งแบตมันเอาไม่อยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยววิดีโอหน้า เราค่อยมา edit กันใหม่นะครับผม เดี๋ยวเรามา edit กันใหม่ <laughs> มาต่อเติมกันใหม่นะครับ กับ test คู่นะครับผม โอเค อ่า ต้องขออภัยด้วย แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ